น้องสองมาเจออะไรคะทำไมขาใหญ่แบบนี้ ใหญ่ไหมคะ น้องสองไม่กลัวเหรอคะ มันเป็นขาอะไรอ่ะ ดูสิ มีสี่ขาเลย นี่ ขาอะไร ทำไมมันใหญ่แบบนี้ น้องสองรู้ไหมว่าขาอะไรคะ ขาอะไรลูก ขาจ้าง อ้าว ขาช้างดูสิ ช้างตัวใหญ่มากเลย ว้าว ดูงามาดูงาสิ มาดูงาช้างไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือช้างที่น้องสองพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ตัวใหญ่มากเลย ดูสิเด็กตัวนิดเดียวเอง ช้างตัวใหญ่มากเลย